ครูกินชามากี่ปีแล้วทุกคน เจ็ดจะแปดปีละ จะบอกว่า กินง่ายเปรี้ยวอมหวานเด็กชอบ เด็กชอบ แล้วที่สำคัญทุกคนคะวันหนึ่งอ่ะเรากินอะไรเข้าไปบ้างครูจะเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกคนคะร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้กินอะไรได้เหมือนกันหมดทุกคนเนาะบางคนแพ้น้ำอัดลมบางคนแพ้กาแฟบางคนแพ้คาเฟอีนบางคนแพ้ผงชูรสเพราะฉะนั้นเราจะไม่บอกว่าของใครดีของใครไม่ดีเด็ดขาดแต่จะดีกว่าไหมที่เรามีตัวช่วยในการผลักของที่ร่างกายไม่ต้องการออก จะดีกว่าไหมเพราะร่างกายมนุษย์อะค่ะทุกคนมันไม่สามารถรับอะไรได้เหมือนกันนะทุกคนจะไม่บางคนกินน้ำอัดลมไม่ได้เนาะมันบาดคอแล้วกินน้ำอัดลมไปเขาจะอาเจียนเพราะอะไรเขาจะมีกรดในกระเพาะเยอะเห็นไหมพอกินอะไรที่มันเป็นกรดไปมากๆอะมันทำให้ตีขึ้นแล้วเขาอะก็จะแบบอึดอัดเหมือนกันบางคนกินชูรสไม่ได้เลยพอได้รับพอเขาลืมไงแม่ค้าลืมไงบอกบอกแล้วว่าไม่ใส่ชูรสพอใส่ไปปรากฏว่าแผลเป็นผื่นแดงทั่วตัวครูเคยเห็นมาแล้วครูเคยเห็นมาแล้วค่ะคนแพ้ผงชูรส ทุกคนร่างกายเราอ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเราแพ้สารของเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเป็นการแบบไปแอนตี้เข้าไปเพราะฉะนั้นหาตัวช่วย ที่มันช่วยแบบ ดูแลร่างกายเราดีกว่า อันไหนที่ร่างกายมันไม่ต้องการสมมติว่าเราอยากลดน้ำหนักแต่มันต้องมีบางส่วนนะที่ร่างกายเราไม่ต้องการเราก็ไปช่วยขับมันออกดีกว่าไหม แล้วจะดีกว่าไหมคะที่เราอ่ะไม่ต้องไปหาให้ยากหรอกว่าเฮ้ยกินไปแล้วเดี๋ยวผมร่วงกินไปแล้วเดี๋ยวไตพังกินไปแล้วเดี๋ยวอะไรแบบเนี้ยง่ายที่สุดนะคะกินชาเข้าไปกินสมุนไพรเข้าไปเพื่อไปขับไม่ให้เราแพ้อะไรง่ายๆ กินไปกินได้ทุกอย่างเขาจะใส่ชูรสให้กินสามช้อนก็เรื่องของเขาเออกินไปสุดท้ายแล้วเรามีตัวช่วยในการช่วยขับออกแบบนี้ค่ะตอนนี้ไม่แพ้อะไรเลยค่ะกินได้ทุกอย่างเห็นไหมเพราะว่าเรากินสมุนไพรเข้าไปเพื่อไปชะล้างมันทุกวันถ่ายทุกวันออกเหงื่อออกทุกวันแบบนี้นะคะคุณอย่าบอกว่าปัญหามันเล็กๆนะ ปัญหาปวดท้องประจำเดือนไม่เล็กนะคะปล่อยนานๆไปเข้าอ่ะเลือดมันเกาะผนังปากมดลูกมีปัญหาแน่มันจะเกาะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ตรงผนังถ้าคุณไม่เอาออกนะคุณลองนึกภาพสิถ้าคุณไม่กินอะไรขับพวกเลือดที่มันตกค้างที่มันออกไม่หมดน่ะคุณเป็นประจำเดือนน่ะบางทีคุณกินของเย็นกินของอะไรเงี้ยแล้วมันหยุดเร็วกว่าปกติมันกลายเป็นว่ามันไม่ออกหมดมันก็ไปเกาะอยู่ที่ผนังแล้วมันก็จะกลายเป็นก้อน ยุ่ยๆอยู่ที่ผนังอะค่ะต้องดูแลนะคะเราเป็นผู้หญิงเนาะเราต้องดูแลผู้ชายเหมือนกันนะคะไม่ใช่ผู้ชายไม่ต้องดูแลเป็นผู้ชายก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะหาอะไรมาดูแลสุขภาพให้ร่างกายให้สุขภาพเราสมบูรณ์แข็งแรงเข้าไว้เนาะทำอะไรจะได้มีความสุข หาเงินมาได้เยอะอะไรมามากมายก่ายกองถ้าสุขภาพไม่ดีทุกคนความสุขหายไปเลยคุณว่าจริงไหมสมมุติเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย รถน่ะจะราคาสักห้าล้านสิบล้านหรือห้าสิบล้านน่ะ แต่ไม่มีกายให้ขับอ่ะ ปวดขา ขาเป็นนั่นขาเป็นนี่ ตามองไม่เห็นตาฝ้าฟางร่างกายไม่สมประกอบร่างกายไปต่อไม่ได้รถคันละห้าสิบล้านก็ขับไม่ได้ เข้าใจหรือยังมีบ้านสวยหรูเลิศลังอลังการเวอร์วังมาก แต่ไม่มีกายในการเดินขึ้นเดินลงบันได แต่ไม่มีตาที่จะมองเห็นเด่นชัดว่าบ้านสวยงามแค่ไหน มีแต่กายที่นอนติดเตียงทุกคน เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดหลายคนบอกว่าเงินสำคัญที่สุด ใช่ค่ะเพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้บังคับให้เราใช้เงินทั้งหมด ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้จริงๆแต่ก็เพราะว่ามีเงินนั่นแหละถึงต้องเอาเงินมาซื้อสุขภาพเพื่อให้ได้สุขภาพไปหาเงินและใช้เงินเข้าใจตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเชื่อครูเงินที่หามาได้อย่าไปงกมากจัดสรรบางส่วนมาดูแลสุขภาพวันนี้คุณจะกินยาลดน้ำหนักคุณจะกินความสวยงามกินให้คุณขาวฉีดให้คุณขาวสวยยังไงก็ตามแต่สิ่งที่คุณห้ามลืมเลยคือสุขภาพข้างในปอดตับไตลำไส้พุงม้ามลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่พวกนี้ต่างหากที่คุณต้องดูแลเขาเพราะเขาคือกระบวนการที่จะผลิตความสวยออกมาให้คุณเขาต่างหากคือกระบวนการที่จะผลิตสมองหรือความคิดให้คุณน่ะหาเงินหาทองมองเห็นจุดที่คุณจะหาเงินได้ วันนี้อย่าเพิ่งคิดว่าจะหุ่นจะเชฟมาจะอะไรสุดท้ายแล้วอย่างที่ครูบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือร่างกายและอวัยวะภายใน กินอะไรเข้าไปเท่าไหร่แล้วเคยเอาเขาออกหรือยังไอของเสียๆเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ลองดูค่ะครูมาให้คุณได้เท่านี้จริงๆที่เหลือเหลือแค่คุณตัดสินใจ